นี่นี่นี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
ทหารเล็กแล้วข้างบนข้างบน
โป๊ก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 
ข้างหลังถอย
มัน
มีคนบัดหน้าแต่จับหูได้ จับ
โอเคครับหลังจากที่เราจับเจ้าจงอางคู่นะครับที่ผสมพันธุ์กันอยู่ที่พังงาเนี่ยเรายังแทบไม่ได้มีโอกาสนำมันออกมาเลยนะครับคือวันนั้นก็รีบจับมากเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ เหมือนกับว่ามันก็บีบคั้นนะต้องรีบจับให้ทันนะตัวเมียก็หนีนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอามาให้เห็นตัวกันชัดๆนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าจะเอาน้ำให้มันกินนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราจับสัตว์พวกนี้มาเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำนะครับแล้วก็เราไม่ได้มีลัง ที่จะใส่มันได้เราก็ต้องใส่ไว้ในถุงผ้านะครับมันก็ไม่ได้กินน้ำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในระหว่างเก็บรักษาก่อนจะปล่อยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเอาน้ำให้เขากินนะก็ถือโอกาสนี้มายนโฉมมาพร้อมกันเลยฮะอ่ะเดี๋ยว แกะถุงออกเลยครับ ไม่แก่แล้วครับ ฮะยิ้มหวานเจียฮะ อ่ะเดี๋ยวพร้อมนะครับทุกคนระมัดระวังด้วยนะ ที่ดึงดึงดึงขยายออกมายังใช่โอ้โห เย็น สีสวยเลยครับตัวนี้สีอ่อนนะบางคนเขาบอกว่าจงอางสีทองนะจริงมันก็เป็นสีของเขานะฮะ ไม่ไม่ มันมาครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ฮึบ เฮ้ย สองจังหวะเลย ข้างหลังมีอะไรไหมเฮ้ย ใจเย็นไม่มีอะไรไม่มีอะไร relax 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 ใจเย็น อ่ะใครเอาน้ำให้กินหน่อยเร็ว
เอาขวดน้ำมา
ต้องมาข้างหน้าหน่อยนะข้างหน้าเออ ไม่งั้นมันไม่เข้า โอ้ตั้งสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย เออระวัง
กระโดดสูงมากเลย
อืม อยากรุนแรง เอามาลูก เดี๋ยวให้เขาตั้ง ระวังพก อืมโอ้ยตาย ไม่สวยธรรมดาสวยประหารเลยเนี่ย เฮ้ยข้างหลังมีอะไรเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ดูฮะโหเขาที่เขาบอกว่าจงอางชูคอสูงท่วมหัวเนี่ยมันก็ มีความใกล้เคียงนะคือตอนนี้มันอยู่ในพื้นที่ระดับเดียวกัน แต่ถ้าเป็นพื้นที่แบบเขาขึ้นเนินเงี้ยแล้วเขาตกใจเขาชูเนี่ย ท่วมหัวแน่นอน สมมติว่าถ้ามันขึ้นขึ้นควนอ่ะใคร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 ลองจับหางที เดี๋ยวนะให้มันขึ้นควนมาเลย นะฮะ ถ่ายอีกสักอีกสักใกล้ๆ เนี่ยเห็นไหม แบบเนี้ย คือถ้าจังหวะอย่างเงี้ยแน่นอนการแผ่ของมันสูงท่วมหัวแน่นอน เห็นไหมฮะ คือบางทีอ่ะคนเขาเจองูเนี่ยบางทีตามเขาตามอะไรเวลามันตกใจเนี่ย มันก็อาจจะมีการชูคอแบบนี้จริงๆมันชูได้สูงกว่านี้อีกนะ โอ้ใจเย็นใจเย็น นะครับ ดังนั้นนะฮะความเชื่อที่บอกว่างูจงอางเนี่ยมันแผ่แม่เบี้ยได้สูงท่วมหัวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจริงแต่มันอาจจะมีปัจจัยอื่นรวมเช่นไปเจอมันแผ่อยู่บนเนินนะครับหรือว่ามันอาจใช้กิ่งไม้ในการช่วยนะฮะ ส่วนความเชื่อที่ว่ามันแผ่ได้ถึงสะดือจริงไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะตอนนี้เขาเริ่มหมดแรงแล้ว คือเวลาเขาแผ่เนี่ยเขาก็จะแผ่ได้สักพักหนึ่งนะฮะ เขาจะแผ่ได้สักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะเริ่มหมดแรงพอหมดแรงจะรู้ได้เลยตัวจะเริ่มส่ายไปส่ายมา ต้องระวังฮะเขาชาร์จเราได้ตลอดเวลาเลย โอ้ก็อันตรายมากๆเลยฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่างูแผ่เบี้ยถึงสะดือเนี่ยสะดือมันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวจับก่อน ขึ้น โอเคอ่ะมา อ่ะโอเคมาดูครับว่าสะดืองูอยู่ไหน นี่อยู่นี่ อ่ะให้ดูฮะสะดืออยู่ตรงไหน อ่ะพุกชี้ให้หน่อย ตำแหน่งที่เราเรียกว่าสะดือของงูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นรูทวารร่วมนะครับที่งูใช้ขับถ่ายนะครับอ่ามีอวัยวะสืบพันธุ์นะครับสามารถที่จะถ้าเป็นตัวเมียก็ใช้ตรงนี้ในการที่จะออกไข่ นะครับคือ คนบอกว่ามัน ยกคอยกตัวได้ถึงสะดือเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งช่วงปลายของลำตัวนะครับก็คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นช่วงลำตัวนะฮะพอเลยไปจะเป็นช่วงหางนะครับการที่มันจะยกได้เนี่ย มันต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากๆโดยเฉพาะกล้ามเนื้อตรงนี้นอกจากนั้นเนี่ยหางเนี่ย ต้องสามารถยึดได้ ต้องใช้สมอบกยึดเลยถึงจะสามารถตั้งได้ขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยที่บอกว่าถึงสะดือเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดครับ ปกติแล้วงูจงอางสามารถยกตัวได้ประมาณหนึ่งในสามของลำตัวนะครับหรือในตัวที่ active มากๆก็จะยกได้สูงกว่านั้นนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่าจะยกได้ไม่นาน นะครับเพราะว่ามันต้องใช้พลังกล้ามเนื้อสูงมากๆเลย นะฮะนี่ก็จะเป็นจุดที่เรา พยายามที่จะสร้างความเข้าใจกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นประเด็นที่หลายคนสงสงสัยเป็นอย่างมากนะครับก็คือว่าบังเอิญในการจับงูครั้งหนึ่งของเรา มันมีการนำไปออกทางช่องข่าวนะครับคราวนี้ผู้สื่อข่าวเขาก็เห็นว่าเรามีการนับจำนวนเกล็ดหางของงูนะครับเขาก็สงสัยนะว่าเรานับไปทำไมเขาคิดว่าเรานับไปเพื่อ หาตัวเลขนะครับไปเสี่ยงโชคจริงๆไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ครับการที่เรานับเกล็ดหางตรงช่วงหางเนี่ย นะฮะมันเป็นในเรื่องของนะฮะการที่เราจะ ตรวจสอบเบื้องต้นว่ามันเป็นเพศอะไรนะครับสมมุติว่าถ้าเกล็ดหางเนี่ยเกล็ดที่เป็นเกล็ดเดียวคุณสังเกตนะครับมันจะมีเกล็ดเดียวเห็นไหมฮะเนี่ยเกล็ดเดียว เห็นไหมฮะนี่จะเป็นเกล็ดซิกแซก นะครับนี่ก็ซิกแซก เห็นไหมฮะซิกแซกทั้งนั้นเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนจำนวนเกล็ดเดี่ยวเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ประกอบในการสันนิษฐานว่ามันคือเพศอะไรถ้าสมมุติว่าเกล็ดเดี่ยวเนี่ยอย่างพวกนี้มันมีประมาณสัก อ่า ยี่สิบแถวขึ้นไปนะครับในจงอางใต้เนี่ย โอกาสที่จะเป็นเพศผู้สูงมากแต่ถ้าเกิดว่าเรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดได้แค่แปดแค่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย โอกาสเป็นเพศเมียก็จะมีสูงครับถามว่าทำไมอธิบายแบบนี้ฮะ เพศผู้จะมีสัดส่วนหางที่ยาวกว่าเพศเมีย นะครับพอสัดส่วนหางยาวเกล็ดมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับเพราะเกล็ดมันจะไม่กว้างขึ้นแต่แถวเกล็ดมันจะเยอะขึ้นดังนั้นเราก็เลยใช้การนับเกล็ดตรงนี้ในการสันนิษฐานว่าตัวนั้นเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนั่นเองนะครับไม่ได้เอาไป เสี่ยงโชคแต่อย่างใดแต่ถ้าใครจะเอาไปเสี่ยงก็ลองดูเราไม่ว่ากัน เนี่ยบางทีคนเขาก็ อ่าไม่รู้เห็นงูสิงคล้ายๆงูจงอางหรืองูเห่าคล้ายจงอางเนี่ยก็แยกไม่ออกเราจะมีวิธีดูคืออันดับแรกตัวมันใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ดูตรงหัว ถ้าเกิดว่าเรามองตรงนี้นะมองนี้นะเห็นไหม ถ้ามองลักษณะนี้มันจะเป็นเหมือนเขาวัว เห็นไหมฮะเขาวัวเขาควายเห็นไหม เห็นเหมือนกันไหม แต่ถ้าเกิดว่ามองแบบสีเกตนี้มันจะเป็นผีเสื้อที่กำลังกางปีกออก เนี่ยบางครั้งเวลาคน เห็นส่วนหัวแล้วจำแนกไม่ได้เราก็มีวิธีการจำแนกแบบเนี้ย โอเคฮะ